กินอิ่มนอนอุ่นหุ่นจ้ำม่ำฮิปโปแคระแก่นคูนเองสวนสัตว์เชียงใหม่ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ชั้นผิวหนังของฮิปโปแคระมีความหนาเป็นพิเศษ ผิวของฮิปโปแคระหนาประมาณ 2-3 เซนติเมตร ช่วยลดการสูญเสียน้ำ และป้องกันการบาดเจ็บ จากสิ่งแวดล้อมในป่าดิบชื้นที่มันอาศัยอยู่ เล็กเกร็ดน้อยฮิปโปโปเตมัสแคระมีรูปร่างทั่วไป คล้ายฮิปโปโปเตมัสแต่ว่ามีรูปร่างแตกต่างกันมากทีเดียว โดยมีขนาดเพียง1 ใน 10 ของฮิปโปโปเตมัสเท่านั้นมีความสูงจากกีบเท้า จนถึงหัวไหล่ไม่เกิน 1 เมตร 3 ฟุต มีความยาวลำตัวประมาณ 75-100 เซนติเมตร และน้ำหนักประมาณ 180-275 กิโลกรัม ทั้งนี้ทั้งนั้นเชื่อว่านี่เป็นผลมาจากการวิวัฒนาการ เพื่อให้ฮิปโปโปเตมัสแคระมีความเหมาะสมกับการอาศัย หรือหากินบนบกมากกว่าอายุขัย ไม่เป็นที่ทราแน่นอน แต่อายุในที่เลี้ยงสูงสุด 30-55 ปีเชื่อว่าในธรรมชาติไม่น่าจะมีอายุได้ยาวนานขนาดนี้เช นินท่านชมความน่ารักของฮิปโปแคระน้องแก่นคูนพร้อมฝูงเพื่อนที่สวนสัตว์เชียงใหม่
มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม จิงโจ้ยีราฟอีมูแมวน้ำฮิปโป นกฟลามิงโก แกะภูเขาอูฐทะเลทรายเพนกวินโคอาลาเสือชีตาแรดม้าลายแพนด้าดูแล้วคล้ายเป็นทูตสันถวไมตรี สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สวนสัตว์เชียงใหม่